ด่วนครม.อนุมัติแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสองเผยเงื่อนไขใครได้รับเงินบ้าง ได้เงินวันไหน ครม.อนุมัติแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสอง เผยเงื่อนไขใครได้รับเงินบ้าง ได้เงินวันไหน จะจ่ายเงินกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ซึ่งจะเร่งจ่ายในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมครม.ว่า ที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงคลัง เสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาค่าครองชีพให้กับผู้สูงอายุ เพื่อให้มีโอกาสใช้จ่ายที่จำเป็น โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ผู้ที่มีสัญชาติไทย ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจะจ่ายเงินกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ซึ่งจะเร่งจ่ายในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ก่อนหน้านี้นายพิชัย ชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะไม่เกินวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับเงินดิจิทัลเฟสสอง ได้คัดกรองผู้ได้สิทธิ์เสร็จแล้วมีประมาณ สามจุดสอง ล้านคน ซึ่งน้อยกว่ากรอบวงเงินที่ตั้งไว้ สี่ ล้านคน ซึ่งกลุ่มใช้เงินงบประมาณ สามจุดสอง หมื่นล้านบาท ใครได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟสสองบาท เฟสสองบ้างนะครับ หนึ่ง ต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ในเดือนที่มีการลงทะเบียน เป็นประชาชนที่มีอยู่ในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทย ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเท่านั้น คนไม่ลงทะเบียนซุปเปอร์แอปทางรัฐหมดสิทธิ์ทันที ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับเงินเฟสแรกไปแล้ว กลุ่มเปราะบางก็หมดสิทธิ์ ไม่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองก่อนตรุษจีน สองห้าหกแปด นี่นะครับก็จะเป็นข่าว ด่วนนะครับก็คือครม.ได้อนุมัติการแจกเงินนะครับ โดยจะให้ หนึ่งหมื่น บาทต่อคนซึ่งเป็น เฟสสองนะครับโดยคนที่กลุ่มเป้าหมายก็คือ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน แอปทางรัฐเท่านั้นแล้วก็เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยซึ่งมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจะเร่งจ่ายนะครับภายในเดือน มกราคม สองห้าหกแปด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ อันนี้ก็เป็นสิ่งนะครับคนผู้สูงอายุนะครับคงจะได้เฮกันอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากว่าจะได้รับเงินหมื่น เพื่อเป็นการใช้จ่ายนะครับ